แซ่บแฮง แซ่บพี่น้อง
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ลุงป้าพาปั่นพากินพาเที่ยวค่ะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง มาดิป้าพาเขาคั่วอีกพี่น้องพาเขาคั่วอีกนะคะป้าสิพามาย่างไส้กรอกท่ามกลางบรรยากาศอารมณ์หนาวว่อยๆค่ะลมเย็นว่อยๆค่ะพี่น้อง มานี่ป้าสิ มาฉลองเตาใหม่นะพี่น้องเตาใหม่ อย่าเว้าแห้งอย่าเว้าแห้ง เตาเก่าป้าเฮ็ดแตก เตาเก่าป้าเฮ็ดแตกนะ อย่าเว้าแห้งลุงสิได้ยินเด้อนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนำค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีซื้อเตา ก็เลี้ยงย่างให้ป้าใหม่นะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อนะคะ ว่าสิว่าเฮ็ดแตกย่านลุงละวาเนาะค่ะ ก็เลยว่ามันพังแล้วนะคะเตาน้อยมันพัง กลับมาฉลองเตาใหญ่พี่น้องนี่ ฉลองเตาใหม่นะคะใหญ่พร้อมพี่น้องเอ้ยนี่มักคักค่ะ นี่ค่ะ ได้เตาใหม่พร้อม ได้ โคกกระสากใหญ่พร้อม <laughs> พี่น้องมานี่ป้ามาย่างไส้กรอกอีสานแท้พี่น้องจ้า ไส้กรอกอีสานแท้ๆเลยค่ะ กรอบๆเพิ่นว่าหนังกรอบๆเพิ่นว่าค่ะนะคะ เบิ่งนี่ไส้กรอกเดี๋ยวตอนรอให้มันเหลืองก่อนนะคะเนาะรอให้มันเหลืองก่อน ใส่มือนำใส่ไม้นำ อันนั้น ป้าซื้อมาเนาะค่ะเนาะ ซื้อมาถุงละ120 บาทพี่น้อง120 บาทได้30ชิ้นเนาะค่ะนี่ค่ะ30ข้อนะคะ30ชิ้นนี่เนาะค่ะเนาะนะคะ ถ้าเกิดมาเฮ็ดขายนะคะเฮ็ดขายใหม่ละ20 บาทนี่ใหม่ละ20 บาท3ข้อเนาะค่ะ3ชิ้นนี่ แต่กำไรเกือบเป็นร้อยพี่น้องจ้านะคะ พอเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะ พอเฮ็ดอยู่เนาะ ไปย่างไส้กรอกขายนะคะเพื่อตกงานเนาะ เพื่อตกงานสิไปย่างไส้กรอกสายว่า สิไปย่างไส้กรอกขายว่าตี <laughs> <laughs> โอ้ยคิดการไกลนะว่าเทื่อตกงานสิไปย่างไส้กรอกก่อนนะ <laughs> โอ้ยเนาะ ไม้ละซาวพี่น้องไม้ละซาว ถ้าเฮาย่างนี่ไม้ละซาว 3 ข้ออุ้ยขอใหญ่นะคะเนาะขอใหญ่ค่ะ กินจนว่าอิ่มเลยแหละขอหนึ่งนะคะเนาะ ลมว่อยๆมากพี่น้องจ๋าลมว่อยๆหิวข้าวก็หิวข้าว หิวข้าว นี่สิจี้ข้าวพร้อมพี่น้องนี่ ข้าวจี้ใหญ่ข้าวจี้ใหญ่ สิจี้ข้าวพร้อม จี้ข้าวกินกับไส้กรอกเนาะกินเล่นก็ได้ข้าวจี้โรยเกลือ ข้าวจี้โรยเกลือบ้านเฮาเนาะแซ่บๆนะคะ แล้วก็สิมีแจ่วพี่น้อง แจ่วพริกบองแจ่วบองแจ่วบองแจ่วบองมันบานนะคะ แจ่วปลาแดกบองนะคะใส่ปลาแดกสับนะคะ หอมปลาแดกห้วยห้วยห้วยนะคะ หอมปลาแดก ปลาแดกเฮาสับละเอียดละเอียดเฮาก็มาตำนะคะตำใส่ใบบักกูดใส่ข่าตะไคร้นำนะคะ แซ่บหลายค่ะหอมกระเทียมจัดลงไปค่ะ นะคะ มักสูตรใดก็ตำสูตรนั้นบ้านเฮาเนาะ เดี๋ยวป้าสิไปเก็บบักพริกสดพี่น้องบักพริกสดหลังสวนป้าค่ะหลังสวนยอมบ้านป้านี่ค่ะปลูกไว้ธรรมชาติพี่น้องค่ะนะคะ ธรรมชาติธรรมชาติ ย่างไส้กรอกหอมๆค่ะหอมๆหอมๆโอ้ยกำลังสิเหลืองอร่ามพี่น้องจ้า เหลืองอร่ามเลยจ้ะ ไส้กรอกอีสานแท้เพิ่นว่านี่หอมๆพี่น้องจ้านี่ กำลังเปรี้ยวได้ที่นะคะ สามข้อ สามข้อข้อเฮาไปอันนั้น ทอดกระแซบค่ะย่างกระแซบเนาะค่ะเนาะ กินกับข้าวกระแซบเพิ่นว่ากินกับข้าวเหนียวติ๊กใหญ่เบิ่งนะ ลมพี่น้องลมว่อยๆหน้าหนาวมากแล้วค่ะ เขาบอกวันที่28นี่เขาว่าพายุสิเข้ามาอีกจ้ะพี่น้อง มันก็สิมาใส่กับลมหนาวพอดีเนาะ สงสารพี่น้องเฮากำลังสิเกี่ยวข้าวเนาะ ถ้าบ่ได้เกี่ยวกับพ่อไข่ถ้าเกี่ยวแล้ววาง ฟอนไว้ตีเนาะตากไว้ตีละย้านพายุมันมาเนาะ ว่าสิไป ปลูกหอมซอยลุงทองก็ อันนี้น้ำค่ะ น้ำมันท่วมหนานผักค่ะท่วมแปลงผักเนาะบ่ได้ปลูกอยู่ค่ะ ว่าสิไปปลูกหอมให้เบิ่งค่ะวิธีการปลูกหอมของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิไปปลูกให้เบิ่งแล้วจ้าเด้อนะคะ โอ้ยพี่น้อง ถ้าเกิดตกงานไปนี่สิไปย่างไส้กรอกขาย <laughs> สิพาลุงไปย่างไส้กรอกขายก่อนนะว่า <laughs> หอมของเพิ่นอีหลีจ้ะหอมหอมค่ะ หอมห่วยห่วยห่วย มาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่ได้กินข้าวค่ะ ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายไปหาแลงเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ ถ้าเกิดย่างอันนี้ดึกหลายมันล่มพี่น้อง มันล่มค่ะ ช่วงนี้สุขภาพก็บ่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะ โต้ลมหนาวบ่ค่อยได้เด้อจ้ะ ค่ะ สงสัย เขาเอิ้นว่าวัยทองบ่ <laughs> บ่ฮู้เด้อค่ะเอิ้นว่าวัยอิหยังเนาะ <laughs> อาบน้ำดึกก็บ่ได้ค่ะมันเป็นหนาวๆสั่นๆนะ ย่างไส้กรอกกินแซ่บๆคือสิมีแฮง นะคะ เหลืองอลามอ้อยอ้อยอ้อย เดี๋ยวถ่าจักหน่อยกันพี่น้องจ้าถ่าจักหน่อยค่ะ ตบท้ายด้วย จี่ข้าวนะพี่น้องเนาะ จี่ข้าว <laughs> จี่ข้าวอีกแล้วสิว่าเนาะ <laughs> ข้าวใหม่กำลังสิสีพี่น้องข้าวใหม่กำลังสิสี ตากอยู่ค่ะตากแดดอยู่ แต่ว่าอันจี่ข้าวนี่ถ้าเราใส่ข้าวใหม่มันก็สิอ่อนแรงเนาะค่ะ เราใส่ข้าวใหม่ข้าวเก่าเนาะข้าวเก่ามาจี่เนาะค่ะนะ เหลืองอลามเลย เพิ่นก็สิเฮ็ดสุกมาแล้วแน่นะจ๊ะเนาะนี่เนาะ อันไหนเหลืองก็เอาออกมาเนาะ อันใดพันธุ์เหลืองก็เอาเข้าไป จั่งใดก็ ถ้าเกิด ลุงป้า กลับไปหาช้าตอบคอมเมนต์ช้าก็อย่าว่านะพี่น้องเนาะงานหลายๆค่ะช่วงนี้ค่ะ แฮ่งเด็กน้อยใกล้เปิดเรียนนำแน่เนาะค่ะเนาะเตรียมงานเตรียมหยังนะคะ ถ้าตอบช้าแน่ก็ขออภัยด้วยจ้ะเด้อนะคะขออภัยค่ะลุงก็ทำงานป้าก็ทำงานนะคะเนาะมีงานประจำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็คิดฮอด FC ทุกคนค่ะ คิดฮอด FC คือเก่านะคะ โอ้ยหอมแล้วหอมแล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวไส้กรอกป้าสุกแล้วป้าสิจี้ข้าว จี้ข้าวกินแซ่บๆนะพี่น้องจ้าเนาะ จี้ข้าวกินกับแจ่วบองแซ่บๆว่าซั่น ค่ะ เริ่มสุกแล้วพี่น้องจ้าเริ่มสุกแล้วค่ะ พี่น้องจ้า เหลืองอร่ามค่ะไส้กรอกอีสานค่ะเหลืองอร่ามค่ะ
หอมแรงพี่น้องหอมแรงหอมแรง
ค่ะ นี่เอาข้าวจี่ลงพี่น้องจ้านี่เอาข้าวจี่ลงนี่ จี่ข้าวคือจะก่อนจะค่ำกันเนาะข้าวจี่ห้อยเกลือ บ่ต้องใส่ไข่นะพี่น้องเนาะโรยเกลือบ้านเฮานี่ค่ะ จีแบบเหลืองๆนะคะ แซ่บๆแซ่บๆพี่น้องแซ่บๆจิ้มแจ่วใหญ่เนาะ เดี๋ยวสิจ้ำแจ่วให้เบิ่งพี่น้องแจ่วปลาแดกแจ่วปลาแดกนะคะ ป้าบ่ได้ใส่ตอนนะจ๊ะเด้อป้าสับเอาฟักเอาเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเว้ามาแล้วก็หิวค่ะ เว้ามาแล้วก็น้ำลายไหลค่ะน้ำลายแตกสวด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  ถ้าย่างไฟแห้งมันก็สิไหม้ก่อนสุกก็สิบ่เหลืองเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ย่างไฟพอส่ำหนึ่งส่ำหนึ่งนี่ค่ะให้มันเหลืองอร่ามค่ะ อันนี้สุกแล้วจ้ะแต่ว่าป้าเอาอุ่นไว้ซื่อๆจ้ะนี่ค่ะ สุกแล้วป้าเอาอุ่นไว้ นะคะ อุ่นให้มันร้อนๆไว้เนาะจ้ะเนาะนะคะ กินใส่ก่อนต้องกินกับข่านะคะเนาะข่าอ่อนเพิ่นว่าแล้วก็บักพริกค่ะ บักพริกขี้หนูบักพริกสดเฮาเนาะแกล้มเนาะค่ะเนาะข่าอ่อนกับผัก กะหล่ำผักกาดนะคะค่ะ ป้าก็มีอยู่ค่ะมีผักกาดนี่ค่ะพี่น้องใบโหระพาผักชีบักเขือค่ะพี่น้อง บักเขือเก็บมาจากสวนลุงทองค่ะกรอบๆนะคะ ป้าว่าสิซุปเนาะซุปใส่ปลาคือสิแซ่บ ซุปใส่ปลาข่อปลานิลนี่ค่ะ แซ่บๆนะคะ ฮ้อนๆฮ้อนๆฮ้อนๆ พี่น้องเหลืองอร่ามเหลืองอร่าม ให้ป้าซีมเบิ่งจักหน่อยเบิ่ง แซ่บแฮง แซ่บพี่น้อง กิน3ขวบบ่ต้องกินข้าวก็ได้ค่ะ ไปโหระพา กินข้าวเตาข้าวไฟมันแซ่บอีหลี เปรี้ยวพอดีค่ะบ่เปรี้ยวแห้งมากค่ะ เพิ่นมีข้าวนำพี่น้อง มีข้าว แต่ว่าบ่เห็นเส้น ก็เลยบ่ได้ใส่เส้นวุ้นเส้น ค่ะ ขออนุญาตนั่งกินเลยค่ะ กินไปน้ำ ย่างไปน้ำค่ะ นี่ก็ ขอกินไส้กรอกก่อนเนาะ สุกแล้วค่ะ มะเขืออ่อนค่ะ ไส้กรอกอีสานแท้ๆเด้อ กินสามไม้ก็อิ่มพอดีค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นป้าซื้อมาไว้ค่ะ ซื้อแบบเป็นแพ็ค อยากให้กับข้าวเขาก็เฮ็ดได้เลยค่ะ นั่น อยากจำแจ่วจะค้ำเบิ่ง ขาดบ่ได้แต่ละคาบแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยแจ่วเนาะค่ะเนาะ นี่เขาเอิ้นว่าแจ่วอีสานแท้ค่ะ กินปลาร้า กินปลาแดกตวง ถ้าตำแจ่วบ่ได้กินปลาแดกแสดงว่าเป็นแจ่วอีสานแท้นะ <laughs> แจ่วอีสานนี่ต้อง <laughs> ได้กินปลาแดกพี่น้อง นะ หอมกระเทียม แบบ กินข้าวบ่ายก็แล้วแลงค่ะเที่ยง แลง เดี๋ยวย่างต่อถ่าลุงแล้วกัน ลุงเฮ็ดงานค่ะโอ้ยเหลืองอร่าม ฮ้อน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  ค่ะ จังไดกะคลิปนี้ค่ะขอบคุณนะจ๊ะเด้อนะคะขอบคุณ FC ทั้งเก่าและใหม่นะคะเนาะนะคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อค่ะ ค่ะ ลุงป้าไปหาซาแน่กับยาวาพี่น้องจ้าเนาะลุงป้าก็ให้ป้าก็ทำงานลุงก็ทำงานประจำเนาะค่ะเนาะ กลับไปค่ะคิดฮอดอยู่ค่ะ พยายามมาหาพี่น้องนะคะมาหา FC นะคะมาตอบคอมเมนต์นะคะเนาะ คิดฮอดคือเก่าค่ะนะคะ ได้ก็ให้รักษาสุขภาพด้วยจ้ะเด้อให้รักษาสุขภาพให้อยู่ดีมีแห้งเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่า
ขอบคุณขอบคุณ ท่านที่การุณนำกำลังใจมาให้
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะคะ
ลุงป้าไม่มีอะไร
ที่สำคัญคือสุขภาพดีให้อยู่ดีมีแห้งเนาะค่ะเนาะ
จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ
นะคะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอ
บ๊ายบาย
ขอบคุณ